มันนี่ แม่ไม่ให้แทะ ไม่เอา ไม่ให้แทะ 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 ไม่เอา จะแทะทำไมเดี๋ยวตาย นะดู ไม่ให้แทะ ไม่ให้แทะ เล่นอย่างอื่นไปลูก <laughs> แน่ขึ้นมาแทะอีก ไม่ให้แทะ ไม่ให้แทะไง เออ เล่นท่อ เล่นท่อ <laughs> ไปเลยเล่นอย่างอื่น เอ๊ะ มาแทะอีก ไม่ให้แทะ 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 มันนี่แม่ไม่ให้แทะ กินพลาสติกเข้าไปเดี๋ยวก็ตายหรอกมันนี่นางบอกว่าไม่ให้แทะไอ้นี่นี่ มันนี่ ไปเล่นท่ออย่างอื่น เล่นอย่างอื่น เล่นอย่างอื่น นี่เข้าท่อนี่เข้าท่อ อ้าย มันนี่ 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 มันนี่ลอยได้ โอ้ยเจ็บไหมลูก เจ็บไหมหนูยังไม่ตายหนู หนูไม่ได้ตายเพราะกินพลาสติกกันหนูจะตายเพราะหนูลอยได้ ตอนนัก ไอ้นี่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 สนนักสนนัก ขึ้นไปเล่นชั้นสองขึ้นไปเล่นชั้นสอง เล่นชั้นสองสิลูก เข้าไปในท่อเร็ววันนี้เข้าไปในท่อเร็ว เออ นั่นแหละ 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 ปีนขึ้นมา <laughs> ไม่กล้าปีนอะ เออ มันนี่เข้าไปในท่อสิลูก เข้าไปในบ้านเข้าไปในบ้านมันนี่เข้าไปในบ้านเร็วเออเข้าไปเลยเข้าไปเลย นั่นแหละบ้านของหนูเข้าไปเลย เป็นไงเป็นไงบ้านสวยไหมอ่ะเดินลงบันไดมาเดินลงบันไดมาชั้นหนึ่งเร็ว <laughs> มันนี่เดินลงบันไดมาสิลูก <laughs> ลงไม่ได้ใช่ไหม เดี๋ยวแม่อุ้มนะไปก่อนนะลูก เออเออเขาขึ้นท่อไปขึ้นท่อขึ้นท่อ ขึ้นมามันนี่ขึ้นมา เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมมันนี่ขึ้นไป เยี่ยมมาก เย้มันนี่เก่งมาก มันนี่เดินลงท่อมาลูกเอออย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละเก่งมากว้าวสวยนะลูก เย้เรามาอีกชั้นหนึ่งสุดยอดวู้ฮู้ มันนี่เก่งมากลูก <laughs> เก่งมากเลย <laughs> เก่งมากเลยบายขึ้นไปปั่นจักรให้ดูหน่อยเร็วปั่นจักรให้ดูหน่อยเออปั่นเลยปั่นเลยเยี่ยม <laughs> เก่าขี้เลือนเก่าขี้เลือน เก่งจริงเลยวันนี้เก่งจังลูก ไปใหม่ไหมอีกรอบนึงไหม ตาเอ ตาเอ ปิดกล้องแล้วนะมานี่แม่ปิดกล้องแล้วนะ อาบน้ำอาบน้ำปิดกล้องแล้วนะลูก บ้านใหม่ของน้องมันนี่สวยมาก